พามาชมฝูงควายเพื่อนเต็มทุ่งนาเลยตอน มองกล้องเลย <laughs> ฮ่าฮ่า น่ารักมากเลยเพื่อนลูกควายตัวเล็กหลายตัวมากเลย นี่ เจ้าของก็มาแอบดูว่าควายไปถึงไหนแล้วกลับไปคืนแล้วเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นมองไปเห็นเมื่อกี้ <laughs> ลูกควายหลายตัวเลยหันมามองเพื่อนว่าใครมาทำอะไรเนาะตรงนี้ ว่าใครมาทำอะไรที่นี่ <laughs> หันมามองเนาะ โอ้เยอะมากเลยเพื่อนฝูงใหญ่จริงๆเนาะ โอ้มองไปทางนู้นก็มีอีกฝูงหนึ่ง ไกลๆเพื่อน มันมีหลายฝูงแล้วตรงนี้เป็นทุ่งนาใหญ่มากเลยเพื่อน อยากให้เพื่อนๆมาเห็นบรรยากาศจริงบรรยากาศเงียบสงบเพื่อนๆมีแต่ฝูงวัวฝูงนกฝูงควายเนาะ หาชมได้ยากบรรยากาศแบบนี้ ต้องกลับไปทำงานคืนแป๊บเดียวมาสงกรานต์มาช่วงเทศกาลก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มัวแต่เฉลิมฉลองกับเพื่อนๆกับครอบครัวไม่ได้ออกมาชมบรรยากาศแถวทุ่งนา ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็นำเสนอบรรยากาศแบบ ธรรมชาติเนาะ แถวแถวทุ่งนาบ้านเรา ชมวิวสวยๆชมบรรยากาศดีๆบรรยากาศบริสุทธิ์เนาะแถวทุ่งนา ลูกควายตัวเล็กๆน่ารักมากหลายตัวเลย ตื่นเต้นจนเราหยุดพูดไม่ได้เลยวันนี้ <laughs> เขาไม่ตกใจเพื่อนเหมือนเขาคุ้นเคยกับคนมากเลยฝูงควายฝูงนี้ กว่าจะมาเจอฝูงใหญ่แบบนี้ก็ หลายวันนอนเพื่อนกว่าจะได้เจอฝูงใหญ่ๆแบบนี้ เราก็เลยตื่นเต้นนิดนึง กว่าเขาจะรวมกลุ่มกลุ่มกันอยู่แบบนี้ได้เนาะก็เราจะมาเจอแบบนี้ส่วนมากเขาก็จะ แยกกันกระจายตัวกันออกหากินเต็มทุ่งนาแหละ แต่ตอนนี้เรามาเจอกำลังอยู่ด้วยกันหลายตัวเลยเพื่อนเป็นฝูงเลย เรามาเลี้ยงควายให้เขาหรือเปล่าเนาะวันนี้ <laughs> เจ้าของควายกลับไปคืนแล้วหนูขี่จะมอเตอร์ไซค์กลับไปคืนแล้วเจ้าของวัวหรือเปล่าเนาะหนูขี่มอเตอร์ไซค์มาแอบดู ตอนนี้เราก็นั่งชมฝูงควายเพื่อนกำลังกินหญ้าอยู่เนาะ บรรยากาศฝูงควายฝูงใหญ่เลยเพื่อนทั้งฝูงวัวทั้งฝูงควายเนาะ กำลังเดินกินหญ้าในทุ่งนากว้างใหญ่ โอ้เรามองไป อาจจะดู ไม่ชัดเนาะเพื่อน เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเนาะลมแรงมากเลยวันนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ ฝูงควายกำลังกินหญ้าอยู่เพื่อนมองไปข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีเนาะ เราจะถ่ายตรงไหนก่อนเนาะนี่หันไปตรงไหนก็เห็นเนาะเพื่อน เป็นบรรยากาศแถวแถวทุ่งนาบ้านเราเพื่อน เราก็พยายามมาเก็บบรรยากาศทุกๆวันเพื่อให้เพื่อนๆได้ชม ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่แถวแถว ใกล้ๆหรือว่าไกลไกล ไกลออกไปเนาะเพื่อนบางทีเพื่อนๆไม่ได้อยู่บ้านเนาะไปทำงาน บางทีมาช่วงเทศกาลก็มาไม่นานก็ต้องกลับไปคืนไปทำงานเนาะเพื่อน อาจจะไม่ได้ออกมาชมบรรยากาศเนาะ บางทีช่วงสงกรานต์ปีใหม่มาก็อยู่แต่บ้าน มัวแต่ฉลองกันก็ไม่ได้ออกมาเห็นบรรยากาศแถวบ้านเราเลยก็ต้องกลับถึงเวลาต้องกลับไปคืนแล้วเพื่อน ต้องกลับไปหาทำงานคืน เพื่อนๆก็สามารถชมคลิปย้อนหลังได้ ช่องวิถีคนสุรินทร์ของเราก็พยายามนำเสนอบรรยากาศแบบ ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ เข้าสู่สายตา ของคนทั่วโลกเนาะ ได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติ แถวแถวบ้านเรา ชมฝูงควายฝูงวัวแถวทุ่งนาเนาะบรรยากาศเดิมๆบรรยากาศธรรมชาติแบบเดิมๆเนาะที่หาดูได้ยากแล้วทุกวันนี้ การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติแบบนี้ก็หาดูได้ยาก เลี้ยงควายแบบธรรมชาติเนาะ ฝูงวัวก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วทางนู้นมองไปไกลๆเพื่อนเห็นอยู่ ข้ามไปข้ามมาทางนู้นเนาะ เป็นถนนตัดผ่านทุ่งนาเพื่อนเป็นถนนแบบ ไว้สำหรับชาวบ้านมาหา ขนข้าวมาทำนาเนาะ แต่เป็นทางสะดวกสบายเนาะทุกวันนี้เป็นถนนลาดยางหมดแล้วเพื่อน ตอนเช้าชาวบ้านก็จะปล่อยวัวปล่อยควายมาให้กินหญ้า แถวทุ่งนาเนาะหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ทุ่งนาจะกว้างมากเลยเพื่อน ข้ามมาอีกแล้ว ควายข้ามมาอีกแล้ว หันไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง <laughs> หันไปทางไหนก็เห็นหมดเพื่อนฝูงควายฝูงวัวเนาะ เขาจะแยกกันหากินไปทั่วเลยเต็มทุ่งนา ตอนนี้ก็เดินเรียงรายเต็มทุ่งนาไปหมดเลยไม่รู้หันไปถ่ายทางไหนก่อน เป็นบรรยากาศบริสุทธิ์แถวแถวบ้านเราเพื่อนหาดูได้ยากมากเลย วิวสวยๆบรรยากาศดีๆเนาะเป็นธรรมชาติ ที่นี่ก็ห่างไกลจากชุมชนห่างไกลจากถนนใหญ่เนาะ ไม่มีฝุ่นควันไม่มีมลพิษอะไรเพื่อน ธรรมชาติล้วนๆเนาะแถวทุ่งนาบ้านเรา วันนี้ปั่นจักรยานมาเพื่อนไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา เพราะว่าเราอยาก ทำอะไรแบบเป็นธรรมชาติที่สุดเนาะ ประหยัดน้ำมันด้วยเพื่อน เราได้บรรยากาศด้วยปั่นจักรยานมาเนาะนี่ประมาณสองกิโลเพื่อนห่างจากบ้านมาประมาณสองกิโล เราตื่นมาแต่เช้าเลยวันนี้ เพื่อมาชมบรรยากาศมาเก็บบรรยากาศ โดยเฉพาะเลยตอนเช้าเนาะ เราตั้งใจมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันโดยเฉพาะเลย โอ้ ไอ้ควายตัวใหญ่เดินไปไหนแล้ว ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้